ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กันที่เว็บนึกไม่ออก shop นะครับ บริการทำเว็บสุ่ม ID Valorant ราคาถูกนะครับ มีทั้ง ID ที่เปลี่ยนไม่ได้ โอกาสเล่นนาน การันตี skin อื่นๆครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับ หรือสามารถเลือกซื้อ ID ได้เลยนะครับนอกจากบริการสุ่ม ID Valorant นะครับ ทางร้านก็จะมีบริการสุ่ม Lucky Point และ skin ปืน Point ในเว็บก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 10 point จนถึง 1,000 เครดิตเลยนะครับ 1,000 เครดิตนี่ก็โหหลาย skin เลยเนี่ย นี่ งั้นเดี๋ยวไปดู Lucky Spin skin ปืนบ้างนะ นี่โคตรสวย skin rare ๆเพียบ ทั้ง Phantom นะครับโหนี่คนได้ ก็ระบบการเติมเงินก็จะรับเป็น True Money Wallet อั่งเปานะครับ หรือใครมีปัญหาก็ติดต่อ Discord ได้เลยนะครับ นี่นึกไม่ออก shop คนเยอะมาก นี่นะติดต่อได้เลยหรือซื้อ ID ในนั้นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันเลยนะ ก็ที่ผมมีตอนนี้มีอยู่99เครดิตนะครับ โอเค ไม่ใช่นี้ ไปที่สุ่ม ID เปลี่ยนไม่ได้นะครับ นี่สำหรับสายงบน้อยนะครับ ราคาโคตรถูกครับ เริ่มต้นที่ 10 บาท วันนี้ผมก็นี่เลยครับ 99 บาท 80-150 skin นะ มาดูกันจะคุ้มไหม นี่คลิกดูรายละเอียดได้เลยครับ โอเค นี่หน้าเว็บสวยมาก ก็สินค้าก็เพิ่งอัปเดตเลยนะครับ ใช่ไหมโอเค งั้นเราไปซื้อเป็นสต็อกกันเลยนะครับ ที่ผมเลือกก็จะเป็น 1 ชิ้นนะฮะโอเค นี่หน้าเว็บก็สวยจริงนะ เว็บนี้ไม่เคยเห็นเลยนะสั่งซื้อได้เลยฮะ ก็นี่เช็ครายละเอียดให้พร้อม โอเค สั่งซื้อเลย นี่ครับ เข้ากล่องจดหมายแล้วนะครับ ทางด้านกล่องจดหมายก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่สินค้าเข้า1ชิ้น อันนี้ซื้อเกินมาอันหนึ่งอะผมสุ่มผิดตอนนั้น นี่ ID คุ้มจริง ซื้อซ้ำเลย โอเค เดี๋ยวกดรายละเอียดสินค้าได้เลยครับ นี่ต้องเบลอไว้ เดี๋ยวโดนขโมย ของเขาดี เดี๋ยวโดนขโมย มาอยู่ในเกมนะครับ ก็ ID skin เยอะจริงอะต้องแบบโหต้องเร่งความเร็วอะนี่มีหมดเลย เยอะเกิน โหอ๋อมีตรงตึงโหยพร้อมเล่นเลยเนี่ยโอนิแม่ โอ้ออฟก็มี สวยจัดบียันปืนพกอ่ะ โอ้ย ส่วนแรงก็จะเป็น Accident เลยนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ทั้งเว็บและ Discord เลยนะครับ ตัวละครครบ ID คุ้มจริง